สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1เปโตรบทที่2ข้อที่9ถึงข้อที่10นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าชนชาติของพระเจ้าผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ใน1เปโตรบทที่2ข้อ9ข้อ10จาก1971นะครับบอกว่าแต่ท่านทั้งหลายเป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้เป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเพื่อท่านทั้งหลายจะประกาศพระบารมีของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกมาจากความมืดเข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์เมื่อก่อนท่านทั้งหลายไม่มีชาติแต่บัดนี้ท่านหลายเป็นชนชาติของพระเจ้าเมื่อก่อนท่านทั้งหลายหาได้รับพระกรุณาไม่แต่บัดนี้ท่านได้รับพระกรุณาแล้วจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับผู้เขียนคือเปโตรพยายามใช้สำนวนของพระคัมภีร์เดิมเพื่อจะอธิบายถึงลักษณะคริสตจักรว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับสัญญาว่าถ้าอิสราเอลรักษาพันธสัญญาของพระเจ้าเขาจะเป็นประชากรของพระองค์เช่นเดียวกันถ้าเราเองนั้นรักษาถ้อยคำของพระเจ้าเพราะเราเกิดจากอมตะธรรมของพระเจ้าดังนั้นเองเมื่อเราเกิดโดยข่าวประเสริฐจากความจริงของพระเจ้าเราจะต้องรักษาความจริงนั้นและเมื่อเรารักษาความจริงพระคัมภีร์บอกว่าเราจะกลายเป็นชนชาติของพระเจ้าอย่างน้อย3เรื่องด้วยกันครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้1ครับเป็นประชาชาติที่รับความรักพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดกับเรานะฮะให้เราเห็นว่าเราถูกเรียกจากความมืดเมื่อก่อนเราอยู่ในความมืดแต่พระเจ้ารักเราดึงเราออกจากความมืดถ้าเราดูในกันดารวิถีเราจะเห็นเลยว่าพระเจ้านั้นเรียกเราจากเสียงในที่เปล่าเปลี่ยวมีพวกสุนัขเห่าหอนเนี่ยนะครับหมายถึงที่น่ากลัวเหล่านั้นแต่พระเจ้าเรียกเรามาเป็นลูกของพระองค์นั่นที่1นะฮะเป็นประชาชาติที่รับความรักของพระเจ้าอันที่2เป็นปุโรหิตหลวงที่ต้องปฏิบัติครับปุโรหิตเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าเป็นการปฏิบัติในพระวิหารของพระเจ้าต้องรับการชำระให้สะอาดเป็นปุโรหิตเนี่ยต้องถูกจารึกบนหน้าผากนะครับว่าบริสุทธิ์แด่พระเจ้าปุโรหิตนั้นจะต้องมีวินัยในการรับใช้นะครับจะต้องมีการตักขี้เถ้าออกไปมีการก่อกองไฟไว้ในรักษากองไฟในแท่นบูชาตลอดเวลาจะต้องจดจำคำสอนจะต้องเป็นคนดุลน้ำใจคนอื่นสอนกฎเกณฑ์พระมีบอกว่านั่นคือหน้าที่ของปุโรหิตครับเพื่อจะปฏิบัติเป็นประชาชาติที่รับความรักเป็นปุโรหิตที่ปฏิบัติและเป็นประชากรที่ประกาศพระบารมีพระคัมภีร์ในข้อ9บอกกับเรานะว่าผู้ทรงเรียกทั้งหลายออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างมหัศจรรย์ของพระองค์ข้อที่10เมื่อก่อนท่านไม่มีชาติแต่บัดนี้ท่านเป็นชนชาติของพระเจ้าเมื่อก่อนท่านหาได้รับพระกรุณาไม่แต่บัดนี้ท่านได้รับพระกรุณาแล้วเพื่ออะไรในข้อที่9ตอนต้นบอกว่าเพื่อท่านหลายจะประกาศพระบารมีของพระองค์เราเองประกาศพระบารมีของพระเจ้าเป็นประชากรที่ประกาศเรื่องพระบารมีของพระเจ้าประกาศเพราะพระคุณของพระเจ้าประกาศเพราะพระบารมีของพระองค์ยิ่งใหญ่ประกาศเพราะด้วยชีวิตของเราประกาศด้วยคำพูดด้วยการกระทำของเราดังนั้นเองเราเป็นชนชาติของพระเจ้าชนชาติที่รับความรักเป็นชนชาติที่เป็นปุโรหิตหลวงที่จะต้องปฏิบัติพระองค์เป็นชนชาติที่ประกาศพระบารมีของพระองค์วันนี้เรา พูดบอกว่าเราเป็นประชากรของพระเจ้าตระหนักว่าพระเจ้ารักเรา ปฏิบัติพระเจ้าไหมครับถ้ายังไม่ปฏิบัติไม่น่าจะเป็นพลเมืองที่น่ารักของพระเจ้าและวันนี้ประกาศพระบารมีของพระเจ้าไหมครับอย่าลืมว่าพระองค์ไม่ใช่ต้องการให้เรารับความรักของพระองค์เท่านั้นแต่พระองค์ต้องการให้เราประกาศพระบารมีของพระองค์ด้วยถ้ายังไม่ประกาศวันนี้ทำตัวให้เป็นประชากรของพระเจ้าโดยการประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้าให้คนอื่นได้เข้าใจความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราขอพระเจ้าอวยพรครับ